วันนี้มีโอกาสได้มาบรรยายกับทั้งหมอและพยาบาลและเจ้าหน้าที่ และผู้ป่วยและผู้ที่สนใจธรรมะ คนเรามีความกลัวเป็นอารมณ์ ทำไงจะกำจัดความกลัวไปได้ คนที่กลัวเพราะอะไร เพราะขาดหลักธรรมะ จึงกลัวเจ็บ กลัวแก่ กลัวตาย กลัวยากลำบาก กลัวพลัดพรากจากกัน กลัวความจนเข้ามาบีบคั้น ทุกคนกลัวกันทั้งนั้น ทำยังไงเราจึงจะกำจัดความทุกข์คือความกลัว กลัวผิดหวัง กลัวเสื่อมลาภ กลัวเสื่อมยศ กลัวถูกนินทา กลัวไม่มีใครสรรเสริญ ไม่ใช่กลัวอด กลัวอยาก กลัวยากกลัวจนอย่างเดียว กลัวมีอยู่ทุกลมหายใจก็ว่าได้ มีลาภกลัวเสื่อมลาภ มียศเกลือกลัวเสื่อมยศ มีความสุขก็กลัวว่าความสุขจะหมดไป ทุกคนมีความกลัวเป็นอารมณ์ ทำไงจะกำจัดความกลัว ความกลัวนี่จะเรียกว่าเป็นอะไร ความกลัวนี่เรียกว่าเป็นโรคหัวใจ หรือเป็นไข้ใจ ไข้ใจในที่นี้ใครเป็นบ้าง ใครไม่เป็นบ้าง มีโอกาสจะเป็นได้ทุกคน ไม่ว่าเจ้าว่านาย ไม่ว่าหมอว่าพยาบาล ไม่ว่าคนไข้ มีโอกาสจะเป็นไข้ได้ทุกคน ไข้เพราะความเป็นทุกข์ใจ ไข้เพราะความกังวลใจ ไข้เพราะความไม่สบายใจ ไข้เพราะกลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต มีลาภกลัวจะเสื่อมระยะลาภ มียศกลัวจะเสื่อมยศ มีความสุขกลัวจะหมดความสุข กลัวเขาจะให้ร้าย กลัวเขาจะนินทา กลัวเขาจะไม่รัก กลัวเขาจะไม่สรรเสริญ นี่แหละคือไข้ใจ คนเป็นไข้ภายนอกหมอรักษาได้ แต่ไข้ภายในนั้นหมอรักษาไม่ได้ เพราะขาดยาธรรมะ เขาเรียกว่าขาดยา คนที่จะหายูกยารักษาโรคไข้ใจได้นั้น ต้องมีธรรมะ คือมีแนวทางรู้ทางปฏิบัติใจ ต้องสร้างพลังคือสติ ให้รู้ตัว ให้รู้กายรู้ใจ เรียกว่าภาวนา หรือทำสมาธิให้เกิดขึ้น คนเราทุกวันนี้ เป็นไข้ใจกันมาก ทุกใจเนี่ยไม่มีใครจะหักห้ามได้นอกจากเอาธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติ ความกังวล ความกลัวไม่สำเร็จ ทำอะไรแล้วอดที่จะมาคิดนึกไม่ได้ ทำดีก็ดี ทำไม่ดียิ่งเป็นทุกข์มากขึ้น ทั้งจะทำที่คนรู้มากก็ดี คนไม่รู้มากก็ดี มากเห็นยิ่งทำคนเดียวยิ่งเป็นทุกข์มาก เพราะอะไร เพราะมันเป็นโรค มันเป็นโรคภายในคือเรียกว่าไข้ใจ รักษาไม่หายด้วยยูกยารักษาโรค บางคนนี้ไม่มีสาเหตุอะไรหมอมาตรวจแล้วว่าไม่มีอะไร แต่ไม่มีแรง ไม่มีกำลังทำอะไรไม่ได้ แต่จะกินแล้วก็นอน ไม่มีกำลังทั้งหมด อ่อนเพลียลงไป อ่อนเพลียลงไป หาสาเหตุไม่ได้ ตรวจอย่างใดก็ไม่พบ ถ้ามาค้นหาสาเหตุของหัวใจก็คือเป็นไข้ใจ เพราะความไม่สมหวัง เพราะความไม่สมหวังที่ตนเองเอามาคิด ตั้งแต่อดีตมากลับมาเป็นทุกข์กับเรื่องเก่าๆ กับความผิดหวังเก่าๆ นั่นเนี่ยก็เรียกว่าไข้ใจรักษาไม่หาย คนที่จะรักษาหายได้ก็คือบุคคลที่นำธรรมะเข้ามาปฏิบัติ ทุกวันคนเรานี่ไม่ใช่ทุกข์แต่เพียงเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ใช่ทุกข์แต่เพียงเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์ไม่สบายใจนี่ทุกข์มากที่สุด จากการเป็นหนี้เป็นสิน จากการใช้จ่ายไม่พอ <coughs> จากการ <coughs> จากการครองเรือนไม่ถูกใจ จากการทำงานกับหน้าที่ไม่ถูกใจในหน้าที่ ไม่ถูกใจกับสิ่งแวดล้อม หรือไม่เกิดไม่พอใจในงาน หรือไม่พอใจในลูกน้อง หรือไม่พอใจในในนาย หรือไม่พอใจกับเพื่อนที่ทำงาน อันนี้เรียกว่าทุกข์ ถ้าเป็นมากๆแล้วจะทำไง เป็นมากๆก็กลุ้ม ร้อน เครียด ไม่สบายใจ เราจะมองเห็นหน้าจากคนที่ทำงานเครียดมากๆ เวลาเครียดมากเราจะเห็นว่าหน้าไม่สบาย หน้านิ้วคิ้วขมวด แล้วแสดงอาการออกมาก็คือการไม่สุภาพ จะพูดจาอะไรก็กระทบกระเทียบ จะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนก็ไม่สงบ แสดงอาการกระทบกระแทก ตึงตัง เช่นนั้นเรารู้แล้วว่าคนนั้นเป็นไข้ใจ คนนั้นไม่สามารถจะรักษาหัวใจตัวเองได้ เพราะปล่อยตามอารมณ์ที่เช่นเคย ฉะนั้นจึงว่าทุกวันนี้คนเรามีปัญหาเรื่องหัวใจมากที่สุด แต่คนเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ก็คือไม่เอาธรรมะนั่นเอง คือยังคิดว่าทางอื่นแก้ได้อยู่ เป็นการไปเที่ยวเกเฮฮา กินเหล้าเมาสุราไปทางอื่นๆ ก็คิดว่านั่นน่ะคือทางแก้ใจได้ แต่เมื่อแก้แล้วก็กลับเพิ่มทุกข์มากขึ้น ไม่เคยสบายใจ พระพุทธเจ้าจะเรียกว่าสะสมกิเลสให้เศร้าหมองมากขึ้น ทำให้ความโลภเพิ่มมากขึ้น ความโกรธเคืองเพิ่มมากขึ้น ความหลงไม่รู้จักความจริงเพิ่มมากขึ้น คือหลงอะไร คือหลง ในสังขารว่าเรายัง ไม่แก่ไม่เฒ่า แต่ถ้าเรามาพิจารณาว่าคนเรานั่นน่ะ จะเอาอะไรไปได้ ในเมื่อเราเกิดมาแล้วไม่สร้างความดี คนเราเมื่อไม่ไม่เกิดมาแล้วไม่สร้างความดีไม่ทำใจให้สงบแล้ว ย่อมทำลายตัวเองย่อมทำให้ตัวเองนั้น เป็นทุกข์เดือดร้อนตลอดไป เช่นความโกรธเป็นที่พึ่งแก่เราไม่ได้เลย ความโกรธกันความเกลียดกัน ความอิจฉาริษยากันความให้ร้ายกัน ไม่เป็นที่พึ่งแก่ตัวเราได้เลย ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ทุกคนเราต้องเป็นที่พึ่งตัวเองด้วยการ รู้จักการควบคุมอารมณ์ เราทำงานทำการเราจะอยู่ในฐานะใดเราต้องรู้จักคำว่าควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไม่ให้หวั่นไหว ไม่ให้เกิดความตึงเครียด ไม่ให้เกิดความไม่พอใจกับการกระทำของผู้อื่นก็ดี การกระทำของเราก็ดีฉะนั้นจึงว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว จึงเรา รู้ได้ว่า วิธีพึ่งตัวเองวิธีพึ่งอย่างไร หมอ ถ้าเป็นทุกข์ทางใจหมอจะพึ่งตัวเองจากอย่างไร หมอก็ต้องพึ่งจากการมีธรรมะทำให้ใจสงบ คนไข้ ถ้าจะพึ่งตัวเองทำอย่างไร เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย จะเอาหมอมาพึ่งทั้งหมดไม่ได้ถ้าเราไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิตแล้วย่อมหายป่วยยาก แต่ถ้าเรามีความมั่นใจในตัวเองว่าเราต้องหาย เราต้องพยายามฝืนความเจ็บปวดให้พ้นไปจากเราให้ได้ นั่นแหละเรียกว่าพึ่งตัวเอง เมื่อเรามีความไม่สบายใจ เรามีความโกรธ เรามีความเครียด เราจะทำไงให้หาย เราต้องพึ่งตัวเอง ด้วยการยึดหลักธรรมะ พยายามปล่อยพยายามวางพยายามปลงพยายามละให้มากขึ้นดังที่เราได้มาเริ่มต้นในการภาวนาพุทโธ เมื่อก่อนเราไม่มีคำว่าพุทโธ มีอะไรเกิดขึ้นเราไม่พอใจเราแสดงออก โกรธไปเกลียดไปว่าไปแสดงออกทั้งกายวาจาใจก็เรียกเพราะเราไม่มีสติก็คือขาดธรรมะแต่เมื่อเรามีธรรมะแล้วเราก็ตั้งสติ มีอะไรเกิดขึ้นเราก็พุทโธไว้ พุทลมเข้าโธลมออกหรือเราพยายามยึดหลักการปฏิบัติของเรา ทำใจของเราให้ดีให้ได้ถ้าใจเราดีไม่ได้แล้วเสียหมดเสียทั้งใจเสียทั้งกายเสียทั้งงานเสียทั้งการเพราะใจเราเสีย นี่จะเรียกว่า ทุกคนเรามีโอกาสที่จะเป็นไข้ใจได้ ไข้อื่นรักษาหายได้ เป็นตรงไหนก็ ผ่าตัดหรือกินยารักษาตามที่หมอสั่งแต่ไข้ใจนี่เป็นกันทุกคนไม่ว่าใครทั้งหมด ถ้าเกิดความไม่สมหวังแล้วจะเป็นไข้ใจ อันใดที่ทำไม่ถูกใจนั้นเรียกว่าทำให้เราเกิดอารมณ์ เกิดความตึงเครียดกลับเอาเก็บมาคิดมานึกจนกลายเป็นทุกข์ใจเสมอไป คนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครหรอกที่จะทำให้มีความสุขตลอดชีวิต คนที่จะหาความสุขได้ตลอดชีวิตนั้นไม่มีเลย แต่เพียงแต่ว่าทำอย่างไร เราจะให้ความทุกข์นั้นดับชั่วขณะหนึ่ง ความทุกข์ทางกายนั้นนะดับได้เพียงเปลี่ยนอิริยาบถ เช่นปวดท้องกินยา หิวข้าวกินข้าวหิวน้ำกินน้ำ ง่วงนอนแล้วนอนร้อนแล้วเข้าร่ม เมื่อยแล้วขยับปวดเมื่อยแล้ว หาหยูกยารักษาโรคความทุกข์ของสังขารร่างกายนั้นเป็นเพียงบำบัด ชั่วขณะที่เราเปลี่ยนอิริยาบถแต่ความทุกข์ทางใจนั้น จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนจะกิน จะอยู่ในอิริยาบถใดมันไม่เคยดับมันไม่มีเคยดับเลยเพราะความคิดของเรานั้น ยิ่งโตยิ่งคิดมาก ยิ่งโตมากยิ่งคิดมากคิดไปมากเท่าเท่ากับอายุตัวเอง โตมากยิ่งปรุงมากยิ่งรู้เรื่องมากยิ่งจำมากยิ่งคิดมากยิ่งสร้างสรรค์มากในใจตัวเอง ไม่ใช่โตแล้ว มีสติปัญญาเลิกคิดได้ แต่เราเมื่อตอนเด็กเราไม่คิดอะไรเลยถึงเวลากินก็กินถึงเวลานอนก็นอนพ่อแม่ให้ทำยังไงครูบาทำครูบาอาจารย์ให้ทำไงทำตามได้หมด แต่เมื่อโตแล้วไม่เป็นอย่างนั้น เราไม่เป็นไปตาม ที่เราเคยทำจะกินเราจะห้ามคิดก็ห้ามไม่ได้ จะกินจะเดินจะนั่งจะนอนเนี่ยเราห้ามใจเราไม่ได้ มันติดขวางอยู่ในใจความโกรธก็ห้ามไม่ได้ ความโลภความหลงก็ห้ามไม่ได้มันไม่เคยหยุดคิดได้เลย เพราะมันรู้มากมันเห็นมากมันจำมากมันประสบการณ์มากแต่ที่ความรู้คิดมากๆนั้นมันทำมาให้เรานี้เกิดความไม่สงบ เกิดความฟุ้งซ่านปรุงแต่งจึงกลายเป็นเครียดเหมือนกับคนเราที่ว่า ถ้าเราไม่มีรักเลย เราก็ไม่รู้จักคำว่าทุกข์เลย แต่ถ้าเรามีรักหนึ่งรักเราก็รู้จักว่าความว่าทุกข์มากในความรักหนึ่งรักแต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ขออีกรักหนึ่ง เราก็ทุกข์เพิ่มมาอีกสองรักเหมือนกับเราแบกห้าสิบกิโล เราก็เพิ่มมาอีกร้อยกิโล แต่ถ้าเรามีพยายามรักมากขึ้นรักมากขึ้น เราจะไม่มีหัวใจที่ว่างเลย เช่นเดียวกันเราโกรธเพียงวันละครั้งเดียว เราก็ร้อนใจเพียงครั้งเดียว แต่ถ้าเราโกรธวันละละละสิบครั้งเราก็ร้อนใจวันละสิบครั้งแต่ถ้าเราโกรธเกลียดตลอดวันเราไม่มีหัวใจว่างเลย เพราะหัวใจเราเนี่ยหนักด้วยความโกรธความโกรธจึงเข้ามาทำลายจิตใจเราไม่เคยมีความสุขเลยตลอดวัน ไหนเลยความโกรธก็เข้ามาลุกกุ้มลุมในหัวใจไหนเลยความรักก็เข้ามากุ้มลุมในหัวใจความโลภความหลงก็เข้ามาเต็มในหัวใจ หัวใจน้อยๆเราเนี่ยคิดมากเหลือเกิน เหมือนกับรถที่คันเล็กๆแต่กระทุกเกินน้ำหนักไม่ช้ามันก็พัง ไม่ช้ามันก็ต้องเป็นอันที่ว่าเสื่อมสลายไปเพราะอะไรเพราะมัน กระทุกเกินน้ำหนักใจเรานี่เนี่ย ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลประสาท ที่ต้องเข้ามาหาหมอ เพราะเราไม่ได้ละความทุกข์เพราะเราไม่มีวิธีดับทุกข์เพราะเราคิดไม่ไม่น้อยเลย เพราะเราไม่หยุดคิดเลย การที่หยุดคิดไม่เป็นนั่นเนี่ยเราจึงต้องทุกข์หนักต้องทรมานจิตใจ กระสมกระสานไม่มีความสบายใจเลยตลอดวันตลอดคืนทำอย่างไรเราจะมีความสุขในหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าไว้บ้าง เราต้องรู้จักหลักสงบ คำว่าสงบนั้น ที่พระพุทธเจ้าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเลย ทำไมพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญสนุก กินเหล้าเมายาเต้นรำขับร้องพระพุทธเจ้านั่นมันเป็นเพียงคลายอารมณ์หรือระบายอารมณ์ แต่ถ้าติดยึดแล้วสิ่งนั้นคือทุกข์ แต่ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าสุขใดไม่เกินความสงบ โยมลองสงบเพียงห้านาที ลองละความคิดเรื่องราวต่างๆทั้งเรื่อง ดีเรื่องไม่ดีที่มันมีปัญหาในหัวใจเราจะได้ครั้ง ละห้านาทีเนี่ยเราจะรู้ว่า สมองของเรานี่โล่งโปร่งหมด หัวใจของเรานี่ว่างเบา เหมือนกับหยิบยกความหนักอกหนักใจเหมือนกับเอาภูเขาทั้งลูกเนี่ยออกจากอกเรา แต่ถ้าเราทำใจให้ว่างให้สงบไม่ได้แล้ว เราแบก โลกไว้ทั้งโลกเลยหนัก ไม่เคยสบายใจเลย ฉะนั้นธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงชื่อว่า ทำเพื่อช่วยตัวเอง เป็นอัตตาหิอัตโนนาโถธรรมเพื่อช่วยตัวเอง ไม่ให้ทุกข์มาก เราเป็นหน้าที่ที่ช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว แต่เราช่วยแต่เพียงกายเพียงกิริยา แต่ใจเรายังไม่ได้ช่วย แต่ถ้าเราจะช่วยให้ถึงใจนั้นเราต้องรู้จักคำว่าความสงบ ความสงบนี่มีมากเท่าไรเมตตาสงสารตัวเองก็จะเกิดมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราเมตตาสงสารตัวเองมากเท่าไร ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นก็จะมากเท่านั้น เช่นมีคนมาพูดให้เราไม่สบายใจ พูดทางหูซ้ายพูดทางหูขวามีแต่คนพูดให้เราไม่สบายใจทุกเวลา ทั้งๆที่เราเนี่ยพยายามจะทำดีพยายามจะใจดีแต่คนพูดให้เราไม่สบายใจตลอดเวลา ถ้าคนพูดให้เราฟังอย่างนั้นไม่สบายใจ ถ้าเราบ้างล่ะ ถ้าเราพูดให้คนอื่นไม่ให้เขาฟังอย่างที่เขาพูดให้เราฟัง ให้เราไม่สบายใจเราก็พูดคำนั้นให้คนอื่นไม่สบายใจเหมือนกัน ใจเขากับใจเราเหมือนกันไหม ฉะนั้นเมื่อบัณฑิตผู้รู้ว่า ใครทำทุกข์ให้กับเราเราทุกข์ไม่ชอบใจ เราก็ไม่ควรทำทุกข์ให้กับคนอื่นเพราะเมื่อทำแล้วเขาก็ไม่สบายใจ เราก็ไม่สบายใจเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วทุกคนจึงชวนกันไป ชวนกันไปสู่ความดีชวนกันไปประพฤติปฏิบัติธรรม ชวนกันไปสงบกายวาจาใจไม่ว่าไม่ด่าไม่เคี่ยนไม่ตีไม่เบียดเบียนให้ทุกคนเป็นทุกข์ ด้วยวาจาของเรา ถ้าทุกคนรู้จักสำรวมวาจาแล้วเป็นสัมมาวาจาซะแล้ว โลกนี้ย่อมเป็นสุขส่วนหนึ่ง เพราะอะไร เพราะทุกคนไม่ว่ากันไม่เสียดสีกัน ไม่นินทากันไม่ให้ร้ายกันไม่พยาบาทอาฆาตกัน เพราะทุกคนมีน้ำใจประเสริฐด้วยคุณธรรมเพราะเข้าใจว่า ทำให้เขาทุกข์ก็เหมือนกับทำให้เราทุกข์เขาทำให้เราทุกข์เท่าไรเราก็รู้เลยว่ามันไม่ ไม่ดีเลยไม่น่าทำเลยทุกคนเราเมื่อมีธรรมะอย่างนี้จึงเรียกว่าเห็นโทษทุกข์จึงเป็นที่พึ่งแก่ตนเองว่าอ๋อนี่อย่างหรือที่พระพุทธเจ้าจะบอกอัตตาหิอัตโนนาโถตนและตนเป็นที่พึ่งตนคือไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน ช่วยตัวเองจะได้แล้วทุกคนเราเนี่ย ถ้าคนไข้ทุกคนเราเนี่ยมีความสามารถมีจิตใจเข้มแข็ง มีธรรมะเป็นคนที่อดทนกลั้น ต่ออารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมากระทบได้นั้น ย่อมสบายใจในเมื่อ หมอมาให้ยาและรักษา ปฏิบัติธรรมตามคำสอนพระพุทธเจ้า ชื่อว่าเป็นหลักเป็นหลักหัวใจของทุกคนแต่ทุกวันนี้คนเราไม่ค่อยได้เข้าใจ ไม่เข้าใจธรรมะข้อนี้ก็เลย มองเลยข้ามไปเมื่อเลยมองข้ามการปฏิบัติธรรมไปแล้วจึงไปยึดแต่ความทุกข์ใจ ที่เราเครียดที่เรามึนที่เราไม่สบายอกที่เราไม่สบายใจที่เราหงุดหงิดฟุ้งซ่านอยู่ทุกวันนี้ เรายังไม่ได้ลงมือปฏิบัติธรรมแต่ถ้าเราลงมือปฏิบัติธรรมแล้วปัญหาหัวใจอันนี้จะหมดไป ใครว่าเราจะใจดีเราจะไม่โกรธเหมือนเก่า เราจะไม่หงุดหงิดเหมือนเก่าเราจะไม่ทำงานเครียดเหมือนเก่าคือบางคน เครียดจนต้องไประบายกับคนอื่น ทำงานที่นี้ ไประบายกับคนโน้น ระบายที่นี่ไม่ได้ก็ไประบายที่คนที่บ้าน เพราะอะไรเพราะมันมีความเครียดมากแต่ถ้าเรามีธรรมะนะเราไม่รับเลย เรามีธรรมะนี่เราไม่รับเลยใครจะดีใครจะชั่วเรื่องของเขา เราทำใจของเราให้หยุดยั้งได้เราทำให้ทันอารมณ์ของเราได้ ควบคุมใจของเราไม่รับความไม่ดีของใครเลย ใครจะด่าใครจะว่ามาเรื่องของ ของเขาเราไม่สนใจทั้งหมด เพราะเรื่องของเราเราก็ทุกข์พอแล้ว เรื่องของเราเราก็หนักอกหนักใจพอแล้ว เพียงแต่ปัญหาหัวใจเราก็รับไม่ไหวแล้วไหนเลยเราจะไป อยากจะไปรู้อยากจะไปเห็นเรื่องทุกข์ของคนอื่น เมื่อเรามีธรรมะแล้วจึงว่าธรรมะที่ว่าธรรมะธรรมะแก้ทุกข์นั้น อะไรเป็นธรรมะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในเป็นธรรมะทั้งหมดทั้งหมด เกิดขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าเป็นธรรมะที่ปรุงแต่ง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อปรุงแต่งเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เสื่อมไป